ก็สวัสดีครับ <coughs> ไม่มีอะไรมาก <laughs> แต่มีคนถามแต่มีคนถามนะครับ เมื่อมีคนถามเราก็จะเป็นการถ่ายให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างไรกับการที่เราทำนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมี ผลขึ้นมาอยู่แค่ประมาณสัก สองวันวันสองวันเนาะในการ ที่เราจะได้เห็นผลจากการที่เราทำนะครับ คืออะไรนั้นคืออะไรนั้น <laughs> น่าจะรู้ดีนะอยู่กลางทุ่งนาขนาดนี้ <laughs> ครับอ่า ซึ่งซึ่งเมื่อเอ่อเมื่อเช้าทั้งไลฟ์สดและก็การตอบคอมเมนต์ก็เห็นคนเข้ามาถามว่าทำไมต้องตัดข้าวทำไมต้องตัดต้นข้าวนะครับ อ่าเราก็เลยเออเอายังไงดีเนี่ยเอายังไงดีเนี่ย <laughs> เราก็เลยมาจัดทำนะครับ เผื่อมันจะเป็นสิ่งที่ดี <laughs> อ่ะทุกคนทุกท่านก็อาจจะดูคลิปมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าอยากจะถามในเมื่ออยากจะถามสำหรับผมผมก็จะจัดให้ฟังนะครับผม อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ขอกลับกล้องก่อนนะมาดูใกล้ๆครับ นี่เขาเรียกว่าการตัดข้าวนะครับ ต้นข้าวมันหลังจากตัดแค่แค่สองวันนะครับขึ้นดูสิครับเขาจะขึ้นเร็วมากๆต้นข้าวนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาตัดต้นข้าวแล้วก็ในนาหวานนี่หญ้ากับข้าวมันจะเกิดพร้อมกัน อ่านะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลือกดูว่า จังหวะเวลามันถูกต้องหรือไม่นะครับในการตัดแต่ละครั้งแต่ละคราวนะครับซึ่งเราก็ <coughs> ต้องดูว่าต้นข้าวที่เราตัดมีข้อหรือยังอ่านี่ก็คืออาการของการที่ยังไม่มีข้อนะครับอ่าไม่มีอ่าป้อง บ้านเราเรียกว่าป้องไหมภาษากลางเขาจะเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นป้องเป็นลำต้นแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะยังไม่มีป้องมีข้อของมันเนาะอ่า อ่าเราก็สามารถที่จะตัดต่ำได้นะครับ ไม่ต้องตัดสูงตัดต่ำตามผิวน้ำนะใช่ไหมเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นการตัดแต่ละครั้งก็ต้องสังเกตก็ต้องดูว่าข้าวที่เราตัดเนี่ยมีข้อมีปล้องหรือยังนะถ้ามีปล้องเราจะตัดแค่ใบให้สูงเสมอใบหรือว่าจะต่ำกว่านั้นได้ไหม ถามว่าได้นะครับทำไมถึงทำไมถึงว่าได้นะครับเพราะว่า <coughs> เพียงแค่การเกิดขึ้นมาของต้นข้าวนั้น เราจะได้ลูกข้าวเพราะถ้ามีมีป้องมีข้อแล้วใช่ไหม ลูกข้าวก็จะเกิดออกจากข้างข้างลำต้นตรงปล้องตรงข้อเหมือนกอไผ่แตกอ่าอ่าแตกหน่อไอแตกตาฮะมันจะมีตาที่ดูป้องมันใช่ไหมต้นข้าวก็เหมือนกันนะครับถ้าเราตัด ตอนมีปล้องเนี่ยมันก็จะมีอ่า อ่าอ่ากิ่งลูกอ่า อ่าต้นลูกออกมาจากตรงข้อตรงปล้องนั่นเองนะครับ <coughs> ซึ่งจะไม่เหมือนกับการแตกกออ่าแต่ถ้าการแตกกอคืออ่า อ่าต้นเดียวแตกออกเป็นสองต้นสามต้นมันจะเป็นต่างหากนะครับ ซึ่งซึ่งลักษณะของรวงจะใหญ่กว่ากันแต่ถ้าแตกออกจากปล้องแตกออกจากข้อเนี่ยอ่า รวงอาจจะไม่ใหญ่นะครับจึงจึง จึงจึงต้องดูระยะดูเวลาแล้วก็ดูความสูงของต้นดูว่าต้นข้าวของตัวเองมีขนาดไหน โตถึงขนาดไหนจะตัดอย่างไรนะครับบางครั้งบางทีนะครับไม่ใช่เพียงแค่ ตั้งหน้าตั้งตาตัดอย่างเดียวนะ <laughs> มีการยกยอตัวเองด้วย <laughs> ว่านไปครับนี่แหละก็คือผลของการที่เราตัดนะครับเห็นไหมอ่า ซึ่งซึ่งมันจะมีแค่ต้นข้าวที่ขึ้นครับมันจะไม่ค่อยมีหญ้าเพราะว่าหญ้าจะเจริญเติบโตช้ากว่าลำต้นข้าวนะครับจึงเป็นผลดีในการตัดเพราะฉะนั้นเขาจึงทำการตัด ทั้งต้นข้าวทั้งหญ้าเลยนะครับและ ที่มันตัดที่เละๆเนี่ยมันก็จะไปปิดบังบางต้นมันก็ปกปกคลุมต้นหญ้าเอาไว้ใช่ไหมอืม ต้นหญ้าก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็เป็นวิธีพิธีหนึ่งในการที่จะปกคลุมหญ้าเหมือนกับการที่เรา ที่มีเมื่อก่อนนี้โครงการในการ ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้รู้ว่า ดำนาแล้วทำไมต้องเอา ไหลแดงซึ่งเป็น พืชที่ปกคลุม หน้าน้ำเอาไว้ ใช่ไหมถ้าอันนั้นอันนั้นคือต้องมีน้ำสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเอามาใส่อย่างอย่างอย่างหน้าตรงนี้มันใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า น้ำไม่พอถ้าน้ำลงหมดมันก็หายไปหมดน้ำมันไม่มีต้นไหลแดงก็จะไม่เจริญเติบโตไม่แผ่ขยายออกไป หรือว่าต้นแหนต้นจอก บางบางที่ก็ใช้จอกนะ บางที่เขาใช้ไหลแดงไหลแดงจะต้นเล็กอ่าตัวเล็กๆนะครับไหลแดงนะครับอ่าบางที่ก็ไปเลี้ยงอ่าตักไปเลี้ยงปลาตักไปเลี้ยงกบอ่าใช่ไหมอ่าสำหรับไหลแดงแต่ถ้าต้นจอกอ่าจอกมันจะใบใหญ่กว่าหน่อยนึงอาจจะไม่ถึงผักตบอะไรเงี้ยอ่าใส่ผักตบมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ครับผักผักตบมันอ่าขยายตัวลำต้นมันใหญ่นะครับ อ่าเขาจะใช้จอกหรือว่าไหลแดงมาใส่แทนนะแต่ว่าสภาพพื้นที่พื้นนาของเราเนี่ยน้ำมันไม่เพียงพอในการที่จะใช้ วัตถุดิบแบบนั้นในการที่จะปกคลุมไม่ให้ แสงลงไปถึงใต้น้ำเพื่อให้ ปิดการ ถูกแสงได้ได้พบแสงของคุณย่านะอืมนั่นอธิบายเยอะแยะมากมายเลยผีบ้าเนี่ย <laughs> อ่านั่นแหละครับคือการที่เราอาจจะทำนะตรงนี้น้ำไม่พอครับมาดูตรงที่น้ำพอทีนี้มันจะแตกยาวกว่ากันไหมอ่ามาดูกันครับอ่า ซึ่งซึ่งมีที่ให้เปรียบเทียบเพราะว่าอ่าตรงนี้เป็นนาเขาเรียกว่านาโนน นะนาโนน นาโนน <laughs> อ่านี่เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้มันมีน้ำพอมันจะสูงสูงขึ้นยาวกว่าเห็นไหมครับ อ่า เขาเรียกว่าพอแก่การเจริญเติบโต เกือบจะเท่าอ่า อ่าข้าวที่ดำแล้วเห็นไหมครับ อ่านั่นแหละการตัดเนาะ อ่าเราจะเลือกตัดอ่าเพื่ออย่างไรนี่แหละครับคือการที่เราจะเลือกตัดต้นข้าวบางครั้งบางที มันก็ต้องมีการมาสังเกตหรือเปล่าว่า จะตัดอย่างไร <laughs> ซึ่งจริงๆแล้ว ตรงนี้ถ้าฝนไม่ตกผมก็ไม่รู้จะไปตัดตอนไหนเหมือนกันนะ แต่พอดีช่วงจังหวะเวลากับฝนตกลงมาพอดีนะครับถึงได้เริ่มตัดนะครับ ก็รอจังหวะน้ำด้วยรอจังหวะดีๆด้วยนะครับแต่ถ้าเลยไปก่อนเลยไปอีก อ่า ไม่มีฝนตกเลยเนี่ยก็ต้องมาตัดเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะตัดอ่าอาจจะตัดต่ำกว่านี้นะครับ จะไม่ตัดสูงตัดยาวอย่างนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับนั่นคือการปกคลุมพออ่าใบที่ตัดมันลงไปปกคลุมข้างล่างนะหญ้าก็จะไม่ขึ้นนะครับมีแต่ต้นข้าวที่ขึ้นมาอ่านี่แหละคือสิ่งดีในการที่มาตัดใบข้าว ข้าวหวานนะครับแต่ข้าวดำก็จะไม่ตัดอย่างนี้ครับตอนที่เรามาดำ ปักดำเอาไว้ มาดำซ่อมมาดำซ่อมนะครับเพราะว่าหญ้ามันจะไม่ค่อยมีเราก็เลยไม่ตัดนะครับ สำหรับ นาดำนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีเว้นๆบ้างคงที่เป็นนาหวานเราก็ตัดออกนะครับต้นข้าวมันก็จะแตกกอขึ้นเห็นไหมครับ อย่างนี้แหละครับคือ วิธีการที่เราจะมาดูแลนะครับ ในการปักดำในนาข้าวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยจะซ่อม สองครั้งสามครั้งเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีน้ำเยอะ ข้าวมันก็จะไม่แตกกอเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าถามว่าจะแตกกอไหมก็มีแตกกอนะครับแต่ว่ามันจะไม่เยอะเหมือนกับ ถ้าน้ำลดลงไปอีกนะครับแต่ว่า มันก็ออกไปไม่ได้ถ้าออกตรงนี้หมดให้พอดีตรงนี้ให้พอดีแต่น้ำข้างบนมันจะหมดนะครับ จึงจึงต้องยอมเสี่ยงกับการที่ ต้องดูแลกับการที่ต้องทำ ถามว่าแตกกอไหมก็ยังแตกเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วครับ กับการที่เรามาปักดำซ่อมนะครับแต่จะแตกกอเยอะแยะมากมายหรือเปล่ามันก็ต้องแล้วแต่โอกาส <laughs> อธิบายอธิบายอธิบาย นี่ครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาไหลแดงเอาจอกมาลงได้นะแต่ว่าไม่มีแล้วสำหรับทุกวันนี้ ทุกวันนี้เนาะไหลแดงหายาก ก็ต้องดูไปตามสภาพตามโอกาสของมันนะครับในการนี้ทำในสิ่งที่เราอยากที่จะทำเนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของการดำนานะครับ แต่ถ้าดูถ้าจะดูตรงที่มันแตกกอเยอะไปดูนู่นครับ นู่นเขียวๆนะครับที่เขียวเขียวนะครับ ที่ถ่ายทำวันก่อนให้ดูนะครับ กับความเขียวขจีกับความแตกกอของต้นข้าวนะครับที่เรามาปักดำไว้ห่างๆห่างๆห่างๆนะครับ เขาจะแตกกอใหญ่มากๆครับเนี่ยเนี่ย นะครับ ดำต้นเดียวนะครับ แต่อาการแตกกอของเขาคือ จะใหญ่นะครับกอใหญ่นะครับนี่แหละครับคือการที่ เราจะทำนะ กำลังเขียวขจีนี้น้ำพอดีนะครับ กับการแตกกอแต่ขยับขึ้นไปหน่อยนั่นนะน้ำมันแห้งนะครับน้ำไม่มีเลยมันจึงไม่อ่ามันจึงไม่พอที่จะแตกกอแต่ตรงนี้มันพอดีไงมันเลยแตกกอเยอะกว่านี่ครับขนาดงานเดียวเห็นไหม ยังมีข้อแตกต่างกันนะครับ ขนาดงานเดียวทำไมเขาถึงจะพยายาม ปรับ งานนาให้เสมอเพื่อที่จะดูแลน้ำในการที่จะทำให้น้ำในทุ่งนาของตัวเองนั้นเสมอแล้วก็ดูแลน้ำได้เสมออ่านี่ครับ โอ้ย <laughs> พูดบ้าๆเนาะเจ้าบ้านเอ้ย <laughs> นี่ครับกับการที่วิถีการทำนานะครับต้องสังเกตต้องคอยดูปีหน้าก็จะอาจเอาดินพวกนั้นลงมาอีกอ่าให้ทางนี้สูงขึ้นหน่อยน้ำจะได้ขยับขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้ครับกับการที่เราจะทำนะครับ เวลาคลาดนา ถ้าเป็นคลาดควายในอดีตนะ โอ้ยกคาดแบกคาดขึ้นไปครับไปถึงตรงบนสุดแล้วค่อยเอาคาดลงแล้วก็โกดให้ควายดึงลากขี้โคลนลงมานะครับถึงมาถึงข้างล่างนะครับ นั่นคือการปรับแต่ถ้าเป็นรถไถเดินตามก็จะ เดินตามรถไถไปยกหางไปแล้วไปกดลงมาครับแต่ถ้ารถใหญ่ก็คือโอ้ยอย่าไปอธิบาย <laughs> มันง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเป็นไถควายเมื่อก่อนนี่โอ้ยโคตรลำบากเลยครับพี่น้องนะครับ นั่นเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าให้โม้อย่าให้โม้ <laughs> การตัดข้าววิถีแบบบ้านๆนะครับนะ นี่นะครับ ตัดข้าวแค่วันสองวันก็พุ่งยาวๆขนาดนี้แล้วครับเนี่ย ดูครับ นะครับ พุ่งขึ้นยาวขึ้นสูงมากถ้าน้ำพอเพียง อ่า ครับ คงจะมีแค่นี้นะครับกับการที่เอามาโม้ <laughs> แต่ถ้าเป็นงานใหญ่งานยาวที่ น้ำไม่เพียงพอก็อาจจะขึ้นไม่ไม่ยาวเท่ากันนะครับเนี่ย เห็นไหม ครับ ความสูงของต้นข้าวมันอาจจะไม่เท่ากันนะ ครับ ซึ่งซึ่งต้องดูว่า น้ำเพียงพอที่จะเจริญเติบโตไหม ว่ากันไปนะครับนะแค่ตัดหญ้าตัดหญ้ากับตัดต้นข้าวก็ วาดไปนะครับคงจะได้รับรู้ข้อมูลเยอะแยะมากมายจากหลายๆช่องแหละ <laughs> แต่ช่องผีบ้าก็อยากพูดด้วย <laughs>